แล้วก็กล่าวสวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็วันนี้ฮะมาพบกับ Nueng InDy กันอีกแล้วนะผมก็ในสลับคลิปนี้นะครับผมก็ต่อจาก part เดิมเลยนะครับผมอ่าวิ่ง quest The Series นะครับผมตัวนี้นะครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่เมืองวิโบนะครับผมต่อจาก part ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มกันเลยนะครับผม ก็นี่เราก็ตามจุดกันไปเลยนะครับ โอเคตามไปเลย นี่ก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะผมของ quest นะครับ อ่ะมันได้ไปไหนเอ่ย ตามจุดไป นี่ก็เป็นเนื้อเรื่องเหมือนเดิมนะครับผม ตามไป เหมือนมันจะให้เราวิ่งไปอีกเมืองหนึ่งนะครับ ก็คุยเนื้อเรื่องกันต่อนะครับระหว่างทางนะครับผม โอเคครับผมต่อไปก็มันน่าจะให้ตีมอนนะครับเป็น quest ตีมอนก็จะเป็นจุดสีแดงนะครับตรงนี้นะครับ อ่ะตามจุดไปครับ อ่ะมันให้ตีมอนนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย ก็เป็นการคุยในเรื่องนะครับ อ่าก็มาถึงที่อีกเมืองหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อนะครับ เมืองนี้ก็จะเป็นเมืองแคนย่านะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะ กดคุยไปเลย อ๋อมันให้คุยกับคนนี้ก่อน ปึ๊บ คุยไปครับ เมื่อก่อนแมปนี้นะครับผมพวกผมก็จะมาทำ quest นะครับสมัยก่อนเป็น quest สามแสนนะครับตีมอนนะครับผมสามสิบตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะตีอย่างละสามสิบแล้วก็ส่งนะครับผมจะได้ อี เอ็กซ์ พี นะผมสามแสนนะครับ สมัยก่อนลำบากนะผมโอ้โหกว่าจะเวลได้นะครับแต่สนุกนะฮะ ก็มันให้ตีบอสนะครับผมตัวนี้ ก็มาถึงห้องบอสเรียบร้อยนะครับ คุยไปครับ ตีเลยครับ ก่อนเดี๋ยวเราวิ่งกลับนะฮะ โอเคครับผมแล้วเราก็มาถึงตรงแมปตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็ไปส่ง quest กันต่อนะครับ ขึ้นไปคุยนะครับ ก็ไปคุยที่ผับอีกที่หนึ่งนะครับ กดคุยไปครับ เรียบร้อย มือนี้มีบอสไม่ไม่กี่ตัวนะฮะ น่าจะอีกสักสองตัวนะครับ หรือไม่อีกตัวหนึ่ง ก็จำไม่ผิดนะ ตีไปครับ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย ก็แบบนี้นะฮะมันก็จะให้วิ่งตามจุดนะครับผมก็เดี๋ยวใครที่วิ่งไม่เป็นก็สามารถดูได้นะครับจุดแรกก็อยู่ตรงนี้นะครับผมหรือไม่ก็ดูตามจุดนะครับผมที่มันบอกตรงที่แถวแผนที่นะครับก็จะง่ายหน่อยนะครับผม อ่าตามนี้เลยนะครับ นี่มันก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม ปึ๊บกดคุยไป เรียบร้อย โอเคทางนี้ ปึ๊บ อ่ะเรียบร้อย ต่อไปก็ไปทางนู้นต่อนะครับ อ่าฮะนี่ไง เจอแล้ว พอไม่ได้วิ่งนานแล้วมันลืมนะฮะ อ่ะโอเคเจอทางแล้วนะครับผม ทางนะครับผมเดี๋ยวลองดูนะผมก็จำไม่ได้นะก็เดี๋ยวลองไปทางนี้ดูก่อน ขวาขวาซ้ายขวาขวาถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ถ้าไม่ใช่ก็ลองคอมเมนต์กันได้นะผมเผื่อแบบใครที่เข้ามาดูอยู่นะฮะ ขวาขวาซ้ายถ้าจำไม่ผิดนะ ทางนี้ต่อหนึ่งครั้ง ถ้าไม่ใช่ก็วิ่งใหม่นะครับผม อีกทีหนึ่ง ปึ๊บ อ้าวใช่ด้วยนะครับผมโอ้โห บอกเลย เดาล้วนๆนะครับผม โอเคตีมอนไปครับปึ๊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 บเรียบร้อย สองตัว ตีไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทางนี้เหมือนมันจะให้ไปอีกเมืองนะครับ ถีไปครับ โอเค เข้าเมืองนะครับผม นะก็ถึงอีกเมืองหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตไปคุยกับพระราชาก่อนแล้วกันนะครับผม เมืองนี้ก็จะเป็นเมืองซาติก้านะครับผม ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวขอคุยกับพระราชาก่อน ปึ๊บ คุยยาวเลยฮะ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็มาถึงที่เมืองสติก้านะผมถ้าจำไม่ผิดนะฮะก็เดี๋ยวใน part ต่อไปนะผมก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมนะผมก็ใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมกด subscribe กันด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Nueng InDy นะผมก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวไหนนะผมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะผมสำหรับวันนี้ครับผม Nueng InDy ก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ